โอเค ตามคำเรียกร้องนะครับ มีน้องบอกว่าอยากให้เล่นแบบนี้ พี่โอก๊อปมาแล้ว Ultra Toilet Fight อันไหนวันนี้อันนี้แหละ น่าจะเป็นอันนี้แหละนะ ลองมาดูกันดีกว่า ทุกคนกำลังอยู่กับ OVERHEAD และพี่โอนะครับ นี่คือการโอ้โหเสียงดังทีเดียว ลดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค เล่นยังไงวะเนี่ย Add Supreme Clock Head เอ่อ เพิ่มตัวหัวนาฬิกาที่เป็น Supreme มันเหรอ อ๋อ อันนี้คืออัปเกรดล็อก หกจุดศูนย์ ปิดไปก่อน เอ่อ มันมีการ shop ด้วยแฮะ เดี๋ยวขอสำรวจดูก่อน การ shop โอเค สี่ร้อย point สองร้อย point หกร้อย point โอเค แลกได้ อ่า redeem ก็คือใช้โค้ดในการแลก buy point ซื้อ point เดี๋ยว ปิดเสียงก่อน โอเค อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวติดเหลือง เอ่อ มี play กับ play wave defense กับ wave defense อะไรวะเนี่ย เข้านี่ก่อนแล้วกัน นี่เลือกตัวละครใช่หรือไม่ Ninja Camera Head โอ้โหสองร้อยห้าสิบ point เลยฮะ wave สิบห้า เรามีกี่ point วะเนี่ย ดูตรงไหนอะเราไม่มี point เหรอ เอาตัวกระจอกก่อนใช่ไหม มันต้องตัวกระจอกใช่ไหมศูนย์ point เพราะคุณได้ select เลือกเลย เอ้ย อะไร อะไรวะ ลงมาตายเลย เดี๋ยวเอาใหม่สิ พลาดอะไรหรือเปล่า เอ่อ เดี๋ยวนะ Speaker Head แล้วกัน ห้าสิบ point Speaker Head ยัง ห้าสิบ point เพราะคุณ เป็นได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม แล้วทำอะไรได้บ้างอะ Punch นี่ ต่อย ต่อย เตะ ดื๋ยนี่ กังฟูชัดๆนี่มัน wave สิบห้านะตัวเอง อุ้ยนู่นไง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วจะสู้อะไรเขาก่อน เดี๋ยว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 จะสู้อะไรเขาก่อน โดด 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 โดดเป็นลิงเลยตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวใช้ชีวิตอยู่ให้นานๆใช่ไหม เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ร้อย point โอ้โห ไอตัวนั้นตัวยักษ์ เดี๋ยวนะ จะสู้อะไรเขาก่อน จะสู้ยังไงได้อ้อไป มันตายหมดแล้วอ่ะ อุ้ย ไอ้นั่น อะไรวะเนี่ยส้วมเบอเริ่มเลย เลือดสี่พันพ่อคุณ Enemy count three เหลืออีกสามตัวเหรอ ไหนศัตรูสามตัว นู่นไง ไอ้นั่น ไอ้ปิดบังหน้า ปิดบังตา ใส่แมสใช่ไหมตัวเอง หูไฟลุกพรึบพรับ แล้วจะสู้ยังไงก่อนดิ แล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่พวกเราปะเนี่ย สวัสดีครับ ขอเตะต่อยหน่อยได้ไหม เฮ้ยนี่ไอ้ส้วม เดี๋ยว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 แกแกฉันจะต่อต่อยแก ฉันจะเตะแกนี่แหละ เตะเตะตูดส้วม เฮ้ย มันพวกเดียวกันนี่หว่า อะไรอ่ะ อันนี้คือตามคำขอเลยนะ เฮ้ย แอบไปเตะเขาได้ไหมอ่ะ โอ้ไฟประไลกันน่ากลัวมาก สวัสดีครับพี่ อะไรเนี่ย เราจะไปยังไงอะ ทำไมดูกระจอกจังเลย wave สิบเจ็ดละอ๋อ ถ้าเราผ่าน wave หนึ่งมันได้ห้าสิบใช่ไหม โอเชเข้าใจละ คือคือถึงไม่ได้ทำอะไรก็ได้ห้าสิบใช่ไหม ได้ห้าสิบเหรียญเหรอ หวัดดีครับตัวเองเล่นอะไรกันเนี่ยอ้าย ทำไมพวกแกเก่งจังวะ เรามันกระจอกกระจอกโพดๆโอ้โหแต่ละตัวมาแล้วจ้ะไอตัวเล็กอยู่นั้นมันมีตัวเล็กอยู่ เราไปจัดการตัวเล็กดีกว่าตัวใหญ่ให้พี่เขาจัดการไป เรามันจิ๋วแล้ว สายจิ๋ว เรามันสายจิ๋ว จะไปลุยใครเขาได้วะเนี่ยกดวิ่งได้ไหมเอ้ยวิ่งได้ว่ะ เฮ้ยจ๊อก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 เอา อะไรเนี่ย โจ๊ะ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 เตะเตะเอาพวกเดียวกันเหรอ ขอโทษทีตัวเอง โหไอ้นั้นอยู่ข้างบนนะเราบินไม่ได้ทำไงอะ โอ้โหตาเลเซอร์อย่างกับไซคอบ โอ้โหอันนี้ก็เครื่องบิน พอคุณหนีดิครับรออะไร โอ้โหเร็วจีนผีสิงดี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 อ้าย เผาตูดอ่า ช่วยด้วยตัวใบ โหสู้อะไรไม่ได้เลยอะ คือกระจอกก็อ่อนแอก็แพ้ไป ต้องบอกแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าตอนนี้ร้อยห้าสิบแล้วทำอะไรได้บ้างวะ ร้อยห้าสิบแล้วทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวนะ Engineer พันเลยวะ Engineer นี่พัน Speaker Head ได้ไหม Unlock ซะหน่อยเป็นไงอ๋อโอเค Unlock Speaker Head มานอดูซิเป็นยังไงบ้าง Kick Punch Heal โอ้ heal ตัวเอง ดึงกระดึงกระดึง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 อ๋อโอเคมีดีขึ้น แต่พอคุณนี่มัน wave สิบแปดบ้าเอ้ยฮิวฮิวฮิวดึงดึงฉันฮิวตัวเองฉันอมตะ นี่มันก็ไล่ยิงเลยเนี่ย โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยฮิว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  เตะเตะเตะอ่าอ่า อุ้ยฮิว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 ไม่ทันว่ะ ตายตายอย่างเขียด อะไรครับเนี่ย โหยากอะยากบอกเลยว่ายากอยู่ มันเพิ่ม skill แค่ heal มาอันเดียว ช่วยอะไรไม่ได้เลยฮิวก่อนฮิวไหมไม่ฮิวไม่ฮิวอ้า เตะเตะมันโอ้ยอะไรวะเนี่ยอ้า หนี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 กดฮิวฮิวฮิว นี่เปิดเพลงแล้วหน่อยนี่ฉันฮิวละ สบายใจไหมล่ะตัวเองเตะเตะเตะแลกกันง่วงเลยครับทีเดียว สู้ไม่ได้แฮะ เอาละน้องที่เขาแนะนำมาให้เล่นนะครับก็ เดี๋ยวก่อนเกมนี้มันน่าจะต้องใช้การเก็บใช่ไหม เก็บตังค์ไปเรื่อยแหละ เอาเดี๋ยวก่อน มาฉันจะคลิกพวกแกฉันจะเตะตูดพวกแกไอ้เจ้าส้วมโอ้ยนั่นก็โดนเชียว เฮ้ยฉันจะเตะพวกแกนี่แหละเตะฉันเปรี้ยวแล้ว เตะแล้วนอนทันที บ้าบอ สองร้อยห้า เดี๋ยวก่อนเข้าแล้วเข้าอีก มีตัวไหนที่มันถูกกว่านี้ไหมเนี่ยอันนี้สี่ร้อยว่ะ เออลาดนี่สี่พันพ่อคุณ เอ่อ นินจา สองพันห้า ทำได้ดีก็แค่นี้แหละอะ จะไปลุยยังไงเวฟยี่สิบพ่อคุณ เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวฮิวฮิวตึงดึงเปิดเพลงเปิดฟอร์แดนไปอย่างงี้ กลัวที่ไหนล่ะ สดชื่นเตะเอ้ย อะไรวะเนี่ย ตาย ตายดีกว่า อ่ะโอเคแมปนี้ถ้าทางพี่โอจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่อาจจะต้องรอพักพวกมาเล่น เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าดีกว่ารอบนี้ไปก่อนดีกว่าถือว่าเล่นตามนะเล่นให้น้องๆได้ดูแล้วตามคำขอตามคำเรียกร้องฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะลากันด้วยการตายครั้งนี้ Final Wave พ่อคุณเดี๋ยวนะ สามร้อยห้าเลยเหรอเฮ้ยตอนนี้เราได้สามร้อยห้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไร G-Man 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 อะไรฮิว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 สิครับ ท่านฮิวให้ทุกคนฮ่าฮ่า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ จะปิดคลิปแล้วปิดคลิปอ่า เรียบร้อยตัวไม่เอ่ออ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ